สวัสดีค่ะ สมาชิก Good Idea ที วี ทุกท่าน และก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะ กลับมาพบกับสาระความรู้ดีๆ จาก Good Idea ที วี นะคะ กับ สิบ คำถามกับหมอเกส วันนี้นำสาระความรู้เรื่องสัญญาณนะคะ สัญญาณ สิบ ประการของอาการโรคตับ ตับนะคะ เป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายนะคะ แล้วก็มีหน้าที่สำคัญหลายอย่างเลย เช่น สร้างน้ำย่อยหรือน้ำดีนะคะ เพื่อที่จะไปช่วยย่อยอาหารนะคะ รวมทั้งตับยังช่วยสร้างสารที่ ทำให้เลือดแข็งตัวนะคะ และที่สำคัญคือตับเนี่ยมีหน้าที่ในการขจัดสารพิษออกจากร่างกายค่ะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ ตับจึงเป็นอวัยวะที่ค่อนข้างมีหน้าที่หลากหลาย และก็เป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ดูแลรักษาตับเนี่ยมักจะเกิดปัญหาต่อสุขภาพตามมา คราวนี้เรามาดูสัญญาณสิบประการนะคะ ที่บ่งบอกว่าเป็นอาการของโรคตับนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือ หนึ่ง มีอาการอ่อนเพลียนอนไม่ค่อยหลับ แต่มักจะรู้สึกง่วงในเวลากลางวัน รู้สึกเหนื่อยง่ายคล้ายกับคนไม่มีเรี่ยวแรงนะคะ บางคนอาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนเบื่ออาหารร่วมด้วย ที่สำคัญก็คือมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อ แล้วก็อาหารไม่ย่อยนะคะ สอง ประจำเดือนมาไม่ปกติหรืออาจจะขาดไปเลย มาก็ไม่สม่ำเสมอนะคะ ส่วนผู้ชายก็จะมีอาการเจ็บบริเวณเต้านม แล้วก็อัณฑะฝ่อตัว อาจจะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศอย่างไม่มีสาเหตุ สาม อยู่ๆก็มีอาการคันตามร่างกายนะคะ เช่นมีผื่นขึ้น อยู่ๆก็แบบ เอ๊ะ ทำไมรู้สึกแบบมี มีตุ่มขึ้นตามร่างกาย ก็เพราะว่ามีน้ำดีสะสมอยู่ในบริเวณแถวนั้นนะคะ ทำให้เกิดอาการคันตามตัวขึ้นมาได้ สี่ มีอาการตัวเหลืองและตาเหลือง คล้ายกับคนเป็นดีซ่าน นี่คือสัญญาณที่เห็นง่ายๆเลยนะคะ ก็คือเด่นชัดมากคือมีตาและตัวเหลืองนะคะ เพราะตับเนี่ยไม่สามารถทำหน้าที่ซับน้ำดีออกจากตับได้ จนทำให้เกิดมีการแพร่กระจายไปที่ตาไปค้างๆตามเซลล์ชั้นผิวหนังต่างๆนะคะ ทำให้ตัวเหลืองเป็นต้น ห้า มีอาการบวมที่เกิดขึ้น มีอาการเท้าบวม แขนขาบวม หน้าท้องบวม เนื่องจากตับไม่สามารถสร้างโปรตีนในเลือดได้นั่นเองนะคะ หก เมื่อมีบาดแผลเกิดขึ้นจะทำให้เลือดออกง่ายกว่าปกติ เพราะตับไม่สามารถสร้างสารที่ทำให้เลือดแข็งตัวได้นั่นเอง เจ็ด บางรายเริ่มมีอาการรุนแรงขึ้น อาจมีอาการอาเจียนเป็นเลือดได้ เพราะว่าความดันในตับสูงนะคะ จนทำให้หลอดเลือดดำใน ในหลอดอาหารเนี่ยมีความดันที่สูงขึ้น ซึ่งหากความดันตรงนั้นน่ะมันสูงมากเนี่ยทำให้หลอดเลือดดำแตกได้ แปด ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายลดลง จนทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยแล้วก็ติดเชื้อง่ายนะคะ เมื่อร่างกายเราอ่อนแอและมีภูมิคุ้มกันลดลงหรือภูมิตกนะคะ ง่ายๆเลยภูมิตกเนี่ย ก็จะทำให้เกิดอาการติดเชื้อหวัดได้ง่ายเจ็บป่วยได้ง่ายนั่นเอง เก้า มีอาการปวดแน่นที่ชายโครงนะคะ รู้สึกร้อนวูบที่ช่องอก แล้วก็ตึงบริเวณช่องท้อง แล้วก็มีอาการปวดท้องด้วย สิบ ถ้าลองสังเกตมุมปากและริมฝีปาก จะเห็นว่ามีสีคล้ำผิดปกติ รวมไปถึงลิ้นก็จะออกสีม่วงคล้ำด้วย สิ่งต่างๆที่กล่าวมาเหล่านี้นะคะ พอจะสังเกตได้นะคะบางท่านอาจจะมีแค่ สองสาม ข้อหรือ ห้าหก ข้อเนี่ยมันก็อาจจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าตับมีปัญหา ควรจะรีบไปหาหมอแล้วก็เทสค่าเลือดก็คือค่าเอนไซม์ตับนะคะ เพื่อจะได้รู้ต้นสายปลายเหตุนะคะว่าทำไมเอนไซม์ตับเราสูงนะมาจากแอลกอฮอล์ก็ดี มาจากการกินไขมันมากจนไขมันสะสมที่ตับนะคะ แล้วก็มะเร็งตับในระยะต้นก็ได้อย่างเงี้ยนะคะ อาจจะมีสาเหตุหลากหลายประการ ดังนั้นควรรีบไปเจาะเลือดนะคะ แล้วก็รีบพบแพทย์ดีที่สุดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ